รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยเจ้าค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท โฮม พรูเดนเชียล โบรกเกอร์ จำกัด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีไทยกับดิฉันแป้งปิยพรร่มเย็นค่ะ รายการที่ส่งเสริมความเป็นไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยค่ะ รวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนในทุกภาคส่วนของประเทศไทยเราค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมติชมรายการนะคะ ผ่านทางวิถีไทย 2010@hotmail.com หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ค่ะ พิมพ์วิถีไทย ประเทศไทยเรานะคะตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นค่ะ จึงทำให้มีวัตถุดิบนะคะ พืชพันธุ์สมุนไพรไทยต่างๆ นานามากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสมุนไพรไทยนะคะที่เอามาใช้รักษาโรค ก็เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของประเทศไทยเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสะสมมาเป็นระยะเวลากว่าพันๆปีแล้วนะคะ ซึ่งสมุนไพรไทยเรานั้นมีอะไรบ้างและจะสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างนั้น พักสักครู่เดียวค่ะ หลังจากรับชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจ แล้วกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท เอเชียปิโตรเลียม คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ครับกราบสวัสดีครับ วันนี้ทางเทศบาลนะครับได้จัดกิจกรรมนะครับ วางศิลาฤกษ์สร้างที่ทำการนะครับ แล้วก็กิจกรรมโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ และโครงการตลาดนัดสุขภาพครับ ก็แต่ละกิจกรรมนะครับก็จะแยกนะครับเป็น3ส่วนงานนะครับ กิจกรรมที่1นะครับก็วางศิลาฤกษ์สร้างที่ทำการก็เป็นนิมิตที่ดีนะครับ วันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลบางคูวัดเรานะครับ ก็ได้ รับเกียรตินะครับจากท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้มาเป็นประธานพิธีในการวางศิลาฤกษ์ ครับในส่วนที่2ก็เป็นกิจกรรมเทศบาลเคลื่อนที่นะครับซึ่งเทศบาลเราจะจัดทุกปีเพื่อเป็นภาคการบริการ ประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับโดยเทศบาลได้ยกสำนักงานลงมาหาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับเราจะทำทุกปี และส่วนกิจกรรมที่3นะครับเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งนะครับถือว่าเป็นไอดอลหรือต้นแบบในเรื่องของนะครับ การสร้างสุขภาพ เพราะโครงการนี้เราร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือสปสช. ซึ่งสปสช.เนี่ยจะมีนโยบายในการ สร้างนำซ่อมสุขภาพนะครับแล้ววันนี้ทางเทศบาลได้กำหนดนโยบายเชิงรุกก็คือการสร้างสุขภาพนะครับเราเอาผู้คนของทั้งตำบลเลยนะครับมาคัดกรองสุขภาพว่า สุขภาพแต่ละคนมีอย่างไรกันนะครับ ปรากฏว่าเราก็จะแยกได้เป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ก็คือคนเราที่มีสุขภาพปกติ กลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็คือปริ่มๆแล้วใกล้จะเป็นผู้ป่วยแล้วนะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มผู้ป่วยนะครับก็ซึ่งพอเราแบ่งได้เป็น3กลุ่มเราจะมีสมุดคู่มือประจำตัวนะครับ แล้วก็จะให้ลูกบ้านของเรามาตรวจสุขภาพทุก6เดือน สมุดคู่มือที่1นะครับก็คือคนที่มีสุขภาพปกตินะครับ เราให้ หนังสือนะครับหนังสือเป็นคู่มือในการดูแลสุขภาพ กับสมุดพกติดตัวเพื่อเราจะทำการตรวจกันทุก6เดือน ทุก6เดือนต้องมาตรวจสุขภาพและตรวจให้ฟรีกิจกรรมนี้ถือเป็นการรณรงค์แล้วก็ให้ประชาชนใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ครับก็มีหน่วยงานนะครับ โรงพยาบาลภูมิพลนะครับโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ แล้วก็สถานีอนามัยตำบลบางพลัดนะครับสถานีที่1ที่2นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเรานะครับ แล้วก็ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นภาคส่วนที่มารับบริการนะครับภาคส่วนที่ให้บริการก็ในสิ่งที่ได้เรียนในเบื้องต้นนะครับก็ 4-5 องค์กรด้วยกันนะครับ